สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยว ดอยหินกิ่วนะครับ กำลังเดินขึ้นอยู่นะครับ อันนี้ช็อตแรก และมีพระอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ข้างๆเดินขึ้นไปต่อ เดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยว ถ่ายให้ดูอีกช็อตหนึ่งครับ อันนี้ทางขึ้นดอยหินกิ่ว ตอนนี้กำลังเดิน เดี๋ยวให้ทุกคนดู เนี่ย ผมกำลังเดิน ไม่รู้ถึงไหนแล้ว แต่ สูงอยู่นะฮะ นี่เห็นไหมครับ ครับผมในที่สุดผมก็ขึ้นมาถึงดอยหินกิ่วนะครับผม ที่ทุกคนรอคอยนะครับดูนะครับรอบๆดอยหินกิ่ว อันนี้คือจุดสูงสุดนะครับที่ผมมาถึงนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนนี้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ผมจะพาขึ้นไปข้างบนนี้ก่อน ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหม นี่ครับ สวยไหมครับ ถ้าใครเคยมาดอยหินกิ่ว แม่สอดนะครับรบกวน นี่ครับเห็นไหมครับ ทักทายกันได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู รอยพระบาทนะครับ รอยพระพุทธเจ้า รอยเท้านะครับอะไรเห็นไหม ผมขึ้นมาถึงจุดสูงสุด แล้วนะครับ ทุกคนเห็นไหม ดอยหินกิ่ว นี่นะครับทางที่ผมมา จะชี้ให้ดูนะครับเมื่อกี้เราเดินมาจากฝั่งไหน จากตรงนี้นะฮะ ข้างล่างตรงนี้ ตอนนี้แห้งแล้งหมดแล้วครับ นี่ครับเพื่อนๆให้ดูดอยพระบาทนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ถ้าใครเคยมา ทักทาย ทักมาคุยกันได้นะครับตอนนี้ถึงนี่ละ จับรอยพระบาทน้อย ตีระฆัง อ๋อเริ่มสร้าง2310 2554อ๋อไม่นานมานี่เอง ตีระฆังเอาเลิกเอาชัยนะครับ 9 ครั้งนะครับตีเรียบร้อยนะครับ ใครที่เคยมานะครับผมทักทายเข้ามาคุยกันได้นะครับ บอกแหล่งที่ท่องเที่ยวแม่สอดให้อีกนิดนึงใครเคยไปไหนมาบ้างครับที่ไหนสวยๆแนะนำกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพา แล้วผมจะไปต่อนะครับ โอ้โหรังต่อก็มีนะครับ ใบไม้ร่วงหมดเลยครับเพราะว่า หน้าแล้งนะครับผม เพื่อนๆคนไหนที่อยู่แถวแม่สอดนะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆบอกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปเลยครับผม วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมไหว้พระ เอาบุญไปฝากเพื่อนๆด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยให้ด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ อันนี้ผมมาถึง ช่วงกลางนะครับจะมี นี่นะครับ สวยๆ ไหว้พระได้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับทุกท่านเห็นไหมครับทุกท่าน เห็นไหมครับ ก้อนหิน วัดพระธาตุดอยหินกิ่วนะครับ ใครอยากมาได้เลยนะครับผม